สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หุ้นไทยบ่ายก็ คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะ จะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับ หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับ อันนี้คือรอบบ่ายนะ ออกบ่ายสองโมงตรงนะครับ อืม แต่ก่อนนั้นจะสองโมงครึ่ง เดี๋ยวนี้เลื่อนคือออกมาเป็นสองโมงตรงแล้วครับ ประมาณนี้ ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ที่เราไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่คน <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่คนสลอ <laughs> ไปหารู้เรื่องของคนอื่น <laughs> เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับอ่าเราก็มาชมกันไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ ครับอ่ามาชมเลยครับ ชมแล้วค่อยไปกัน สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แปดกับเก้ากับศูนย์นะ แปดกับเก้ากับศูนย์นะครับ คู่กับหนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าวันนี้เลขแปดเลขเก้าเลขสูงทั้งวันเลยนะวันนี้นะ อืม ประมาณนี้นะครับ อืม ครับ เอามาจับคู่กันคราวนี้ แปดหนึ่ง อืม แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะครับ อ่า แปดสอง เก้าสอง แปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่ นะครับ ครบแล้ว ครบแล้วทำยังไงคราวนี้ ครบแล้วก็มาจับมาเลือกเอา เน้นที่หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสอง อ่า หนึ่งกับสองเนี่ยอยู่ตรงนี้ อันนี้สีแดงเปลี่ยนเป็นสีใหม่ได้ไหม ตำรวจไม่ว่าเนาะ สีนี้จะมองเห็นไหมชัดกว่าไหม อืม สีสีแดงมันแสบตา ถ้ายายอยู่ด้วยก็แสบยายด้วย อ่า แปดเก้านะครับ เน้นที่ เน้นที่ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เน้นที่แปดนะ อ่า แปดนะ ครับ หน้ากับใครอีกล่ะ หน้าคนเดียวก็เป็น อ่า แปดสาม แปดสี่ นะ เออ อ่า ครับ ตามนี้นะครับ อ่า เจอแต่คราวนี้ อ่า มาดู ครับคราวนี้ นี่อยู่ในเขตนี้ เขตที่มันจะออกนั่นเนี่ย แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สองแปด แปดสาม สามแปด แปดสี่ สี่แปด นะครับ อันนี้ ในนี้คือเลขที่มันจะออก อันนี้คือเลขวินที่มันจะออกนะครับ อันนี้ก็เด่นทั้งคู่เนี่ยทั้งแปดเก้าทั้งหนึ่งสองเด่นไปครับ ฟันธงที่แปดนะ จึ๊ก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 อ่ามองเห็นหมดไหม อ่าครับตามนี้นะครับอ่าครับ หุ้นไทยบ่ายก็มีเท่านี้นะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีรับรับเรื่อยๆวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายนะ แต่ไม่ใช่รอบสุดท้ายยังเหลืออีกรอบหนึ่ง พบกันใหม่อีกทีก็ รอบเย็นนะครับรอบเย็นนะ ไลฟ์สดนะครับถ่ายทอดสดนะแวะเข้ามาดูนะใครว่างก็เข้ามาใครไม่ว่างก็รอเอาคลิปลงก่อนเข้ามาดูนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ